น่าสะสมเนาะสมบูรณ์ลวดลายต่างๆนะครับสมบูรณ์ อยากจะแบ่งปันมีกี่เหรียญนะครับพี่น้องมีกี่เหรียญแต่ก็ต้องดูกระเป๋าของแสงทองด้วยนะพี่น้องดูกระเป๋าด้วยว่าเฮ้ยกระเป๋าของแสงทองส่องทางนั้นจะหนาพอหรือเปล่านะพี่น้อง สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า คลิปที่แล้วนะครับพี่น้องเราไปคุยกับพี่น้องในเรื่องเหรียญ10 บาท เหรียญ5บาทและก็เหรียญ1สตางค์นะครับที่พี่น้องสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่าเหรียญเหล่านั้นมีความต้องการในตลาดนักสะสมหรือเปล่าและก็มีคนเล่นไหมซื้อขายกันได้จริงหรือเปล่านะครับพี่น้องเราก็พูดคุยกันไปในคลิปที่แล้วเนาะหลายๆท่านก็คงจะได้รับข้อมูลกันส่วนคลิปนี้นะครับพี่น้องคลิปนี้นั้นมีอยู่3ปีพศเรามาคุยกันเรื่อง3ปีพศต้นๆเนาะ ที่ทางช่องของเรามีความต้องการเช่นเดียวกันนะครับว่าต้องการในลักษณะแบบไหนเชื่อได้เลยว่า3ปีพศนี้นะครับจะไม่มีความพิเศษแต่อย่างใด นะพี่น้องไม่มีความพิเศษแต่อย่างใดแต่ขอให้มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับความสมบูรณ์ของเหรียญนั่นเองนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาด้วยนะครับเราจะเก็บสะสมก็ขอให้ดูสภาพหน่อยนะพี่น้อง ในวันข้างหน้านะครับในวันข้างหน้านั้นสภาพสวยๆงามๆมันจะมีราคาให้กับเรานะครับและก็ เหรียญปีพศที่ติดอันดับความหายากหรือว่าเหรียญที่ มีราคาการประเมิน UNC ที่สูงนะครับมันจะมีราคาในอีก5ปี10ปีหรือว่าอีกหลายๆปีข้างหน้าเนาะการเก็บสะสมไม่ใช่เก็บเพียงแค่วัน2วันมันจะมีราคา เท่าทวีคูณนะพี่น้องมันต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เช่นเดียวกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยใครที่เก็บสะสมนะครับจะเป็นนักสะสมเราจะต้องเก็บสะสมอย่างไรให้มันมีมูลค่าเพิ่มนั่นเองเนาะ ทำยังไงก็ได้ให้มันมีราคามากกว่าหน้าเหรียญนะครับเชื่อได้เลยว่าเหรียญขององค์ในหลวงรัชกาลที่9มีอยู่หลายๆปีพศด้วยกันที่ถือได้ว่ามีราคานะครับและก็มีความต้องการในตลาดนักสะสมโดยทั่วไปนะครับส่วนวันนี้นะครับก่อนที่เราจะมาเริ่มทั้ง3ปีพศนี้นะครับ3ปีพศก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งสั่นนะครับเพื่อเปิดรับข้อมูลใหม่ๆนั่นเองเนาะท่านจะได้รับข้อมูลก่อนใครเวลาแสงทองส่องทางลงคลิปใหม่ๆนั่นเองเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้มีปีพศใดบ้างเราก็มาพูดคุยกันนะครับซึ่ง3ปีพศแสงทองส่องทางนั้นจะไม่ พูดคุยถึง เหรียญพิเศษแต่อย่างใดนะครับไม่ใช่เหรียญที่ผิดปกติแต่อย่างใดแต่เป็นเหรียญ ปกติที่เรามีนะครับถึงแม้จะผ่านการใช้ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นเหรียญ UNC ยิ่งดีใหญ่เลยสำหรับ3ปีพศเนาะปีพศแรกแล้วกันนะครับปีพศแรกเราไม่ต้อง สาธยายถึงคุณสมบัติอะไรเลยนะครับเพียงแค่ปีพศเขาก็มีราคาสูงพอแล้วนะพี่น้องสูงพอแล้วซึ่งเหรียญปีพศนี้เขาผลิตออกมาเพียงแค่ 60,200 เหรียญเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากๆนะครับ ซึ่งเราจะหาปีพศนี้นะครับในตลาดหมุนเวียนต่างๆนั้น แหลนแขน จริงๆนะครับหายากนะพี่น้องหายาก ซึ่งเราจะเอามาหามาแบบเหมือนกับเหรียญพวกนี้โดยทั่วไปเนี่ยก็คงจะค่อนข้างที่จะยากเช่นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นได้เป็นเหรียญที่เขาจัดทำเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนาะ แต่เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนี่แหละนะพี่น้องนั่นก็คือเหรียญปีพุทธศักราช 2531 นะครับแสงทองส่องทางเคยประกาศรับออกไปในหลายๆคลิปวิดีโอนะครับสำหรับปี 31 เนาะส่วนราคานะครับพี่น้องราคาโดยทั่วไปเนี่ยในตลาดโดยทั่วไปนะครับเราก็ยังเห็นมีตั้งแต่ 1,400 1,500 ไปจนถึง 3,000 บาทไม่ธรรมดานะครับปี 31 นะครับ ราคาซื้อขายในเว็บเพจเว็บไซต์นะครับที่แสงทองส่องทางได้รวบรวมข้อมูลมีตั้งแต่ 1,400 ถึง 2,000 3,000 บาท นะครับถือว่าราคานี้สูงมากๆสำหรับเหรียญ10 บาทสูงสูงจริงๆนะครับพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับอยากจะแบ่งปันสำหรับเหรียญปีพศ 2531 แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามแสงทองส่องทางเข้ามาได้นะครับตามที่อยู่ที่แสงทองขึ้นไว้ให้ในคลิปวิดีโอต่างๆนะครับพี่น้อง ส่วนเบอร์โทรติดต่อนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับพี่น้องแสงทองส่องทางนั้นขอสงวนสิทธิ์นะครับเพราะว่าแสงทองเองก็ต้องพักผ่อนเช่นเดียวกันเนาะถ้าเกิดว่าออกเป็นเบอร์โทรศัพท์สาธารณะออกไปก็คงจะ วุ่นวายนะครับพี่น้องคงจะวุ่นวายคนเป็นแสนเป็นล้านนะครับแสงทองส่องทางก็ต้องพักผ่อนแล้วก็ทำงานเช่นเดียวกันนะครับหวังว่าพี่น้องคงจะเห็นอกเห็นใจเนาะ นั่นคือปี 31นะครับส่วนปีอีกปีหนึ่งถัดมานะครับพี่น้องอีก2ปีเนาะไม่ใช่อีกปีหนึ่งอีก2ปีถัดมา ปีที่2นะครับนั่นก็คือ ปีพุทธศักราช 2532 นะครับปี 32 ตัวนี้นะครับหลายๆท่านก็มี เก็บสะสม เนาะแต่สภาพนะพี่น้องปี 32นี่เชื่อได้เลยว่าสภาพการใช้งานนะครับถือว่าหนักหน่วงพอได้เนาะแสงทองสองทางเก็บนี่เป็นร้อยๆเหรียญนะครับเป็นร้อยๆเหรียญแต่คัดออกมาแล้วในสภาพที่อยู่ประมาณสัก 60-70% เนี่ยหายากมากนะครับพี่น้องหายากมากแล้วก็มีพี่น้องหลายๆท่านที่แบ่งปันเหรียญเทียบเท่า UNC เข้ามาให้กับแสงทองส่องทางนะครับสำหรับปีพ.ศ.
2532 ในสภาพที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีลักษณะ ถึงแม้จะผ่านการใช้งานแต่ขอให้มีสภาพที่สวยงามนะครับเด่นชัดลวดลายต่างๆยังชัดเจนนะครับในลักษณะเหรียญที่ แสงทองขึ้นไว้ให้เนาะ บอกว่ามันสภาพนี่มันน่าจะเทียบเท่าได้เนาะ สัก 80% 90% นะครับ 80% 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ 80% นะครับพี่น้องอยากจะแบ่งปันก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้แสงทองส่องทางให้ในราคา UNC สำหรับปี 32 นะครับในสภาพที่สวยๆส่วนตัวที่สึกหรอแล้วนะครับก็ต้องคัดกันหน่อยนะพี่น้องต้องคัดกันหน่อยว่าปี 32 นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสึกหรอเยอะมากไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับเราเห็นการสึกหรอนั้นเยอะมากบางทีนี่ลวดลายเส้นต่างๆนั้นแทบจะไม่มีเลยทีเดียวนะครับสำหรับปี 32 และก็ส่วนที่สอบถามมาว่าปี 32 ที่เป็นลักษณะขอบ ระหว่างนิกเกิลกับ ทองเหลืองนะครับที่มันเป็น ไม่มีสันขอบอะไรต่างๆนะครับมันเป็นเรื่องปกติของเหรียญปีพศนี้นะครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเหรียญปีพศนี้เขาจะมีลักษณะโดดเด่นของเขาเนาะ เราจะเห็นได้ส่วนมากนะครับส่วนเหรียญที่ยังสภาพสวยๆนะครับเราจะเห็นคล้ายๆกับเหรียญปีพศ 2533 นะครับขอบสีทองนั้นจะเป็นสีเงินนั่นเองเนาะก็ถือว่าสวยงามนะครับขอให้มีสภาพลวดลายต่างๆชัดเจนแล้วกันนะครับพี่น้องถ้าเกิดว่า อยู่ราวๆสัก 80% แสงทองส่องทางยินดีให้ในราคา UNC นะครับนั่นก็คือ120 บาทต่อเหรียญนะครับสำหรับปี 32 ส่วนที่มันสึกหรอแล้วก็ต้องขอ ออกตัวแล้วกันนะครับพี่น้องขอให้คัดเกรดหน่อยเนาะคัดลวดลายหน่อยแล้วกันนะครับสภาพที่มันน่าสะสมนะครับให้มันคุ้มกับที่เราจะ ซื้อมาเพื่อการเก็บสะสมหน่อยเนาะและก็เราไปปีพศสุดท้ายนะครับไม่ใช่ปี 33 นะปี 33 เราไม่ต้องไปพูดถึงนะครับพี่น้องหาทำยาอายุวัฒนะคงจะไม่ได้อีกแล้วสำหรับปี 33 เนาะ นั่นก็คือปีพศ 2534 นะครับปี 34 นั้นก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับยอดการผลิตนั้นเพียงแค่ 1,300,650 เหรียญเท่านั้นเองนะครับผลิตออกมาค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากจะแบ่งปันนะครับสำหรับปีพศ 2534 ในสภาพที่ น่าสะสมเนาะสมบูรณ์ลวดลายต่างๆนะครับสมบูรณ์ อยากจะแบ่งปันมีกี่เหรียญนะครับพี่น้องมีกี่เหรียญแต่ก็ต้องดูกระเป๋าของแสงทองด้วยนะพี่น้องดูกระเป๋าด้วยว่าเฮ้ยกระเป๋าของแสงทองส่องทางนั้นจะหนาพอหรือเปล่านะพี่น้อง <laughs> ก็ต้องเห็นอกเห็นใจแสงทองด้วยเพราะว่าแสงทองเองก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยเนาะพี่น้อง เป็นเพียงแค่นักสะสมที่อยากจะเก็บสะสมเหรียญต่างๆนะครับเหรียญต่างๆหรือว่าธนบัตรพระเครื่องต่างๆนั้นเอาไว้ เพื่อเป็นมรดกตกทอดเนาะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับปีพศ 2534 นะครับ UNC เขาประเมินที่550 บาท แต่ถ้ามี สภาพเทียบเท่า นะครับพี่น้องถ้ามีสภาพเทียบเท่ายินดีรับในราคาที่สูงก็ได้นะครับจะสูงขนาดไหนขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆหลวงพ่อนาคานะครับในปีพ.ศ. 2534 นะครับแต่ที่แน่ๆเลยก็คือไม่ต่ำกว่า100 บาทแน่นอน นะครับไม่ต่ำกว่า100 บาทแน่นอนนี่คือ3ปีพ.ศ.นะครับที่แสงทองส่องทาง เพื่อที่จะ ประชาสัมพันธ์เนาะ อยากจะแบ่งปันหรือว่าอยากจะเปิดรับกับพี่ๆน้องๆนะครับแฟนเพจของแสงทองส่องทางในหลายๆท่านที่ต้องการอยากจะแบ่งปันเหรียญกระสาบที่สะสมมานะครับอาจจะ รับได้ไม่เยอะนะพี่น้องก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่า ต้นทุนเรามันน้อยนะครับแต่ก็อยากจะเก็บสะสมเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องคงจะไม่ว่ากันเนาะ เอาละนี่คือ3ปีพศนะครับที่ทางช่องของเรานั้นมีความต้องการ ในการเก็บสะสมนะครับส่วนคลิปหน้า นะพี่น้องคลิปหน้านั้นจะเป็นอย่างไรนะครับจะมีเหรียญปีพศไหนที่จะเอามาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับช่วยหาเป็นเรี่ยวเป็นแรงนะครับ ฝากนะครับมีพี่น้องหลายๆคนนะครับคอมเมนต์มาว่าเฮ้ยคุณซื้อในราคานี้มันสูงซื้อจริงหรือเปล่านะครับพี่น้อง แสงทองส่องทางเคยชี้แจงในหลายๆคลิปนะครับการให้ในราคาที่สูงเพราะว่าแสงทองเองไม่ได้ซื้อในจำนวนที่เยอะ นะครับไม่ได้ซื้อในจำนวนที่เยอะ แสงทองส่องทางให้ในราคาที่สูงก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องมีสัก3เหรียญ ในปีพศใดปีพศหนึ่งที่แสงทองส่องทางต้องการนะครับมีสัก3เหรียญถ้าแสงทองส่องทางให้เหรียญละ30 บาทพี่น้องคิดว่า จะคุ้มค่าส่งมาหรือเปล่านะครับพี่น้องก็นั่นแหละเนาะเราก็ต้องให้ในราคาที่เหมาะสมนะครับคุ้มค่ากับการจัดส่งของพี่ๆน้องๆนั่นเองนะครับพี่น้องนั่นแหละคือเหตุผลที่แสงทองส่องทางให้ในราคาที่ต่างจากการซื้อขายโดยทั่วไปนะ หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับพี่น้องเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ